สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับผม วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายประจำสัปดาห์ของผมนะครับ ก็พอเลิกงานตอนบ่าย 3เสร็จปุ๊บก็ อยากไปเดินตลาดพระนะครับ จริงๆแล้ว วันที่ 26 ก็อยากไปนะครับ แต่ว่า จะไป ตลาด นัดพระเครื่องแถวนวนครนะครับ แต่บังเอิญเขามีการรับปริญญาบัตรกันนะครับ รถติดตั้งแต่รังสิต <laughs> ปรากฏว่าไปไม่ได้ครับ ไม่มีรถไปนะครับ ก็เลยเมื่อวานก็เลยไม่ได้ไปตลาดพระนะ พอวันนี้ก็ เลิกงานเสร็จปุ๊บก็ คิดว่าจะไปตลาดพระนะครับ ตลาดพระแถวรังสิตนะครับ แต่ก็ พอไปปุ๊บ เขาปิด <laughs> ตลาดพระปิด ผมก็เพิ่งรู้ว่าตลาดพระปิดด้วย ตลาดพระปิดเนื่องจากถาม แม่บ้าน ที่ทำหน้าที่อยู่ ในตลาดนะครับ ก็คือเขาปิดเนื่องจากวันตรุษจีนนะครับ ผมก็ถึงบางอ้ออ๋อตลาดนัดพระเครื่องมีปิดด้วย <laughs> ผมไปไม่เจอร้านพระสักร้านเลยครับ ก็เลยไปตลาดนัดพระเครื่องอีกที่หนึ่งครับ เป็นตลาดที่ผมไม่เคยเอามาพูดถึง ในคลิปใดๆเลยนะครับ ตลาดนัดพระเครื่องเดอะ milk นะครับเดอะ milk นะ ตลาดนัดพระเครื่องเดอะ milk ตรงไหนอยู่ตรงข้ามกับ หมู่บ้าน200ปีนะครับ ตรงข้ามกับหมู่บ้าน200ปีแถวรังสิตนะครับ แล้วก็ติดทางรถไฟนะครับ ติดทางรถไฟ สมัยก่อน ตลาดตรงนี้ครับ ที่ผมเคยไปเดินโอ้เป็นตลาดใหญ่มากเลยครับ เมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วเนาะ มีตลาดนัดพระเครื่องตรงนี้เหมือนกันเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ เดินเหนื่อยเลยเหมือนกันนะฮะ เดินเหนื่อยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ ตามภาวะเศรษฐกิจอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยหดตัวลงมาเหลือเป็นคล้ายๆเป็นตลาดนัดพระเครื่องชุมชน <laughs> แต่ก็พอ มีร้านมีแผงให้เดินแก้เหงาได้นะครับ ตลาดนัดเดอะ milk นะครับ รู้สึกว่าจะมีทุกวันนะครับ ตลาดเดอะ milk เนี่ย แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ไปเดินนะครับ ส่วนใหญ่จะไปเดินตลาดที่ใหญ่ๆอะเนาะ เพราะว่า ใหญ่แล้วก็มีเวลาถ้าเกิดมีเวลาว่างจะได้เดินได้ทั้งวันนะค่าเวลาด้วยเนาะ ประมาณนั้นนะครับผม ครับผมไปชม ผลงานกันครับผม องค์แรกที่ได้มาวันนี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จคะแนนนะครับพระสมเด็จคะแนนวัดปราสาทบุญญาวาสปี06นะ อันนี้แท้ดูง่ายเลยแต่ว่าตอนที่แรกผมได้มาผมไม่รู้ว่าเป็นปีไหน <laughs> รู้แต่ว่าเป็นพระแท้นะครับ พระสมเด็จวัดปราสาทเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอา พระสมเด็จวัดระฆังพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมที่แตกหักแล้วก็มาบดผสมนะครับ ผมเห็น เนื้อพระเก่า ฝังอยู่ข้างในเป็นจุดๆก็เลย น่าจะเป็น พระยุคประมาณ 2,500 ก็เลย เช่ามานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นของที่ไหนนะครับ ปรากฏว่ามาตรวจสอบว่าเป็นพระคะแนนของวัดปราสาทบุญญาวาสปี 2506 นะครับในนี้แท้ดูง่ายนะแท้ดูง่ายครับผม ครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปก็รู้สึกว่าจะเช่าพระปิดตามานะฮะ พระปิดตานะครับถ้ามองแบบนี้ก็เป็นหลวงพ่อทองสุขวัด สะพานสูงนะครับแต่ว่าก็องค์นี้น่าจะเก๋ <laughs> องค์นี้น่าจะเก๋นะเพราะว่าพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขเนี่ยผมพยายามเช่าหลายรอบเหมือนกันนะแต่ก็โดนเก๊หมดนะครับ ทำไมถึงบอกผมบอกว่าเก๊มีฐานซ้อนอยู่ตรงนี้นะ จริงๆของแท้เขาจะไม่มีฐานซ้อนนะ ของแท้ก็จะไม่มีฐานซ้อนแบบนี้นะ ของเพราะ ฐานซ้อนปุ๊บเนี่ยมีโอกาสเก๊สูงนะครับผม ของแท้เขามีแต่ฐานข้างบนนี้ตัวแค่ตรงนี้ แต่นี่มันมีฐานซ้อนออกมานะ องค์นี้เก๊ โอกาสเก๊ 99% ต่อไปเป็น อันนี้เลยครับเป็นความหวังนะองค์ความหวังเนาะ องค์ความหวัง เหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ เหรียญหล่อรุ่น3นะครับเหรียญหล่อรุ่น3เนาะ องค์นี้ดูยากพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ยืนยันว่าแท้หรือเปล่าแต่ก็บอกว่ามีโอกาสแท้สูงครับ มีโอกาสแท้สูงเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแต่ว่าไม่รู้เขาไปขุดมาจากไหนก็ไม่รู้นะ คือ สภาพแบบนี้ เป็นพระที่ดูเหมือนว่าเป็นสภาพที่ ถูกฝังดินอยู่นะถูกฝังดินอยู่นะ มีโอกาสแท้สูงนะครับทำไมถึงบอกว่ามีโอกาสแท้สูงเหรียญไม่บวมนะเหรียญไม่บวมเนาะ ถึงจะเป็นเหรียญหล่อก็ไม่บวมนะดู เหรียญไม่บวมนะเหรียญไม่บวม อีกจุดที่มาตรวจสอบดูแล้วก็จะมีจุดสังเกตอยู่2จุดที่ดูแบบ คร่าวๆอันดับแรกๆนะครับก็คือมีหลุมอยู่ตรงนี้เนาะ มีหลุมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ยันหางยันตรงนี้จะงอๆเหมือนขอตะขอเบ็ดนะตรงนี้ อันนี้แบบคร่าวๆดูเบื้องต้นนะ แต่ก็องค์นี้ก็ ขออนุญาตตรวจสอบนะแต่คาดว่ามีโอกาสแท้สูงนะครับแต่รุ่นองค์นี้เป็นรุ่น3นะองค์นี้เป็นรุ่น3นะ ครับผม ต่อไปเป็น พระไม้แกะนะครับ ถามเจ้าของ เก่าเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะวัดบางคลานนะ ครับองค์นี้ผมก็เอาอีกแล้วครับดูพระในซองนะดูพระในซอง ก็ดูพระในซองสวยกิ๊บเลยนะพอมาถึงบ้านตรวจสอบเขาจริงๆเอาไม่ทันนะฮะ ไม่ทันหลวงพ่อเงินนะ เนื้อไม้เขาไม่ถึงนะ อายุไม้เขาไม่ถึงหลวงพ่อเงินนะ เห็นเจ้าของเก่าเขาบอกว่าเป็น ไม้ศาลานะไม้ศาลาแกะนะ ดูเบื้องต้นแล้วไม่ถึงหลวงพ่อเงินนะดูเบื้องต้นเนาะ น่าจะแต่ก็ปีลึกอยู่นะครับปีอยู่ประมาณ 2490 หรือประมาณปี 2500 นะครับก็เก่าอยู่นะครับแต่ว่าไม่ทันนะไม่ทันหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินนี่ต้องปี 2460 นะฮะประมาณนั้นนะเนาะ ไม่ทัน ครับผม ก็อันนี้เอาอีกแล้วครับซื้อพระในซองนะครับ ครับผมต่อไปก็เป็นหลวงพ่อทองสุขยุคต้น องค์นี้ก็มีโอกาสเก๊สูงนะองค์นี้ หลวงพ่อทองสุขยุคต้นพิมพ์เรียกพิมพ์สะดืออะไรนะ เขาเรียกพิมพ์สะดืออะไรนะ ดูข้างหน้าใช่เลยครับแต่ว่าดูข้างๆอ่ะอ้าวไม่ใช่ <laughs> ข้างๆนี้เขาจะหนากว่านี้หน่อยเนาะแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ว่า เขาจะเอาเนื้อพระที่ติด เฉพาะในแม่พิมพ์เลยมาประกบกันนะ แต่ที่เห็นก็คือเขาเอา เนื้อพระในแม่พิมพ์แต่ว่าตรงมันจะมีเนื้อล้นออกมาอยู่เหมือนกันเนาะเขาก็เลยมาแต่งข้างนะสำหรับหลวงพ่อทองสุข อันนี้ผมหลวงพ่อทองสุขนี่บอกตรงๆว่าผมยังไม่เคยได้แท้มาเลยนะ <laughs> ได้แต่เก๋มานะ ไม่รู้ก็ดูยังไงนะดู จำพิมพ์ผมก็จำไม่ได้ด้วยแต่ว่าที่เช่ามาก็คืออาศัยมันเช่าเก่ามาเช่าเก่ามา แต่ของแท้ยังไม่เคยเห็นนะของแท้อาจจะเคยเห็นแต่ว่าดูไม่เป็นไม่ได้เช่ามานะ ต่อไปเป็นพระ ลีลานะครับ องค์นี้น่าจะเป็นสาย วัดกลางบางแก้วนะครับ สายวัดกลางบางแก้วเนาะ เป็นพระลีลาหนังตะลุงนะเป็นพิมพ์ลีลาหนังตะลุงเนาะ น่าจะเป็นสายวัดกลางบางแก้วนะครับ อายุของ วัสดุอยู่ที่ประมาณ 2,520 นะ ประมาณ 2,520 ไปทางลบนะประมาณ 2,515 20 ประมาณนั้นเนาะ ครับผมก็แท้องค์นี้แท้ดูง่ายเลยแต่ว่าหาที่ไม่เจอนะครับ เนื้อวัสดุก็เก่าพอสมควรเหมือนกันนะครับประมาณ 2,520 เนาะ พระแท้ครับองค์นี้แท้แต่ว่ายังไม่รู้สำนักแต่คาดว่าน่าจะเป็น ไม่วัดกลางบางแก้วก็แถวสุพรรณนะฮะ ประมาณนั้นนะเนาะ แถวสุพรรณนี้ก็เป็นไปคล้ายๆหลวงพ่อมุ้ยเหมือนกันเนาะ สุพรรณหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีเลยฮะ ก็ศิลปะคล้ายๆสองสำนักนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่กับ หลวงปู่สายวัดกลางบางแก้วเนาะแต่ว่าเป็นพระปี หลัง 2,500 นะครับประมาณ 2,515 20 ประมาณนั้นเนาะ ดูจากเนื้อวัสดุแล้วก็เก่าประมาณนั้นนะ แต่ข้างหลังนี้ดูไม่ได้นะครับเพราะเขาไปทำเก่ามาไม่รู้ <laughs> ทำซะเหมือนอายุ100 ปีเลยแต่ว่าไม่ใช่นะ อันนี้เขาไปทำมาข้างหลังแต่ข้างหน้าแท้อยู่นะข้างหน้าแท้อยู่นะ แต่ข้างหลังเขาไปทำเก่ามาเขาไม่รู้เขาทำยังไงครับข้างหลังเป็นแบบนี้ เป็นรูพุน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 คล้ายๆของเก่าเลยแต่ว่าไม่ใช่นะ ครับผมผลงานการเดินตลาดพระก็มีประมาณนี้นะครับมีแค่นี้แหละประมาณ6ชิ้นเนาะก็คืออันดับแรกที่ แท้เลยก็คือ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนวัดปราสาทบุญญาวาสนี่แท้ดูง่ายนะครับ แล้วก็ต่อมาองค์ความหวังสำหรับวันนี้ก็คือ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับและพระปิดตา2องค์นี้ก็โอกาสเก๊90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 95% ขึ้นนะครับ แล้วก็ไม้แกะนี้ก็เก่านะประมาณปี 2500 นะไปทางลบอาจจะปี 2490 นะครับ แล้วก็พระลีลาคล้ายๆลีลาหนังตะลุงวัดสายวัดกลางบางแก้วนะครับแต่แท้เหมือนกันแต่ว่า ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นของใครนะหาไม่เจอนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ